โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ครับ
และหมวยอริสรากำลังเจริญค่ะ กระแสแรกวันนี้เป็นกระแสที่สะเทือนใจนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัย
อืม
สิบสอง ปี ถูกลุงเขยค่ะใช้ไม้เบสบอลตี
ครับ ครับ
จนน้องเสียชีวิตนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ร่วมกับภรรยา ซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของน้องก็คือมิ้นร่วมกันอำพรางศพค่ะ คือวิธีการตอนแรกเนี่ยทั้งคู่เหมือนจะคิดว่าจะทำยังไงจะจัดการกับศพยังไง
ครับ
มีการไปขอยืมอุปกรณ์จากทางเพื่อนที่ชื่อแบงค์แต่ปรากฏว่ากลับมาแล้วเนี่ยคือจะไปยืมเลื่อยกลับมาแล้วใช้ไม่ได้
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เลยไปหาถังเป็นถังน้ำแข็งแล้วก็
อืม
โบกปูนใส่ดิน
เอาร่างน้องใส่ในถังน้ำแข็ง
ใส่ดินโบกปูนแล้วก็ใส่ดิน
อืม
คลิปภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้านจุดเกิดเหตุบันทึกภาพได้หมดเลยนะคะนี่เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจ
คือสองผัวเมียเนี่ยนะครับเขามีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสินค้า เขาก็จะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยน้องปีใหม่เนี่ยเอาสินค้าที่เขาเตรียมไว้ขายเนี่ยเอาไปใช้ และเขาเนี่ยรับไม่ได้ เขาก็เลยลงโทษน้องเขาเพราะทำหลายครั้งแล้ว
ค่ะแต่ว่าทางแจ๊บซึ่งเป็นลุงเขยบอกว่า
อันนี้อันนี้คือภาพหลังจากที่ลงมือทุบตีน้องไปแล้วใช่ไหมแล้วก็กำลังพยายามปั๊มหัวใจช่วยน้องขึ้นมาอยู่
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือตีไปแล้วนะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองผัวเมียอยู่ในเหตุการณ์ตลอด อันนี้คือคงจะตกใจละมั้ง
ค่ะเหมือนแจ๊บก็สติแตกพอรู้ว่าปีใหม่ตายเพราะจังหวะที่พยายามจับน้องยืนขึ้นไปเห็นว่าตาของน้องเหลือกคือตอนแรกตอนที่ตีจะเห็นว่ามิ้นก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้สีแดง
อยู่ในบ้านอ่ะพี่หมวยเนี่ยเนี่ยคืออยู่ในอยู่ในจุดที่สามารถที่จะตะโกนห้ามหรือบอกก็ได้ว่าไม่ให้ตี
เนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเอาไม้เบสบอลไปตีที่ศีรษะของเด็กอ่ะมันเล็งเห็นผลได้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากนั้นเองเนี่ยฝ่ายสามีก็บอกภรรยาก็ตีก็ตีหลานเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือทางแจ๊บให้การกับตำรวจบอกว่ามิ้นตีก่อน
เออ
จนน้องแน่นิ่งไป
เออ
แต่ภาพเนี่ยค่ะเราได้มาเพียงเท่านี้แล้วหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของเบื้อนที่ชื่อแบงค์
คือหลังจากที่เนี่ยหลังจากที่ปั๊มเสร็จแล้วแล้วก็คิดว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะ ปกตินะคุณผู้ชมเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเราไม่ตั้งใจอ่ะเป็นเราเราต้องตามกู้ภัยแล้ว
ค่ะ
มาช่วยดูหน่อยเผื่อให้เผื่อเด็กมีโอกาสรอด ไม่ใช่ว่าหลังจากเกิดเหตุเสร็จปุ๊บนะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาอุปกรณ์มาชำแหละร่างน้อง
ค่ะ
หาวิธีอำพรางศพร่างน้อง ตอนแรกจะเห็นว่าจะเอาเลื่อยหรือหินเจียใช่ไหมตัดร่างอ่ะ
ค่ะ
จะขนาดนั้นเลยนะ แต่ปรากฏว่ามันตัดไม่ได้ก็เลยสุดท้ายพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปซื้อถังน้ำแข็งใบใหญ่มา เอามาใส่ร่างของเด็กครับ
ไปซื้อที่ตลาดไทยเนี่ยแหละค่ะ เหตุการณ์ตอนที่ ลงมือกับน้องช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนี่เป็นตอนเช้า ประมาณ เจ็ดแปด โมงอะค่ะ ทางแจ๊บก็ขับรถมาไปเลือกซื้อแต่ว่าเลือกซื้อไม่ได้แล้วก็เดินมาคุยกับมิ้นซึ่งนั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับแล้วมิ้นลงไปช่วยเลือก
อืม
หลังจากนั้นก็ได้ถังน้ำแข็งสีฟ้าขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร
คือณตอนนี้นี่คือน้องปีใหม่ก็ยังแน่นิ่งอยู่ที่บ้านนะ แล้วตอนที่ในวันที่เกิดเหตุเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีการขนส่งสินค้ากันตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรเลยคนที่มารับจากข้างนอกเข้ามาเขาก็ไม่เห็นว่ามันมีร่างของน้องปีใหม่อยู่ด้วย
ค่ะจุดนี้เป็นจุดที่มาซื้อดินกับปูน
เขาก็บอกว่าในวันที่เกิดเหตุเขาก็พยายามโทรไปบอกญาติๆว่าน้องปีใหม่เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ด้วยความตกใจก็แสดงว่าตัวเองก็ยังสำนึกอยู่บ้างแต่มันก็ยังมีความลังเลกลัวการกระทำความผิด
ค่ะ
เช้ามาแทนที่จะแจ้งตำรวจวิ่งไปซื้อลังน้ำแข็งมาแช่ร่างน้องแทน
ค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์วันที่สองนะคะหลังจากที่ได้อำพรางศพแล้วก็ยังใช้ชีวิตตามปกติเพราะว่าจะมีกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุก็ยังมีรถเข้าออกส่งของ
ครับ
จน ทาง แจ๊บ ก็โทรไปบอกเบล
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สารภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไปพร้อมกับมิ้นด้วย แล้วหลังจากนั้นนะคะปรากฏว่าแจ๊บก็หายไป ทางมิ้นกับเบลก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ สุดท้ายค่ะก็ไปจับแจ๊บได้ไปจับได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มีภาพจังหวะที่ตำรวจบุกเข้าไปจับอะค่ะจะเห็นว่าแจ๊บนอนอยู่บนเตียง นี่นะคะ
เปิดไฟเปิดไฟ เฉย ทำอะไรมาเรารู้นะเรารู้ตัวนะโอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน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  ไปกันไปกัน สวัสดิ์สวัสดิ์โทรรายงานเลย
นี่คือภาพตอนที่มีการจับกุมกันนะครับซึ่ง ตัวฝั่งสามีเนี่ยเขาพอเห็นตำรวจปุ๊บนะเขาบอกเลยว่ามาเขาตำรวจก็ถามว่ารู้ไหมว่ามาเรื่องอะไรเขาบอกรู้เขารู้
เขาบอกว่าเขารู้
นั่นสิรู้แล้วจะหนีทำไม
แล้วจังหวะนี้ค่ะที่นั่งอยู่ก็ยังบอกตำรวจว่าช่วยเหมือนกับคลายกุญแจมือให้หน่อยเขาเจ็บ
ครับ อืม
ตำรวจบอกให้อดทน
เออ สุดท้ายนะพี่หมวยโดนแจ้งข้อหากันหมดนะทั้งผัวทั้งเมียนะครับเราก็ดูเอาไว้นะบางทีผัวเราหรือเมียเราเนี่ยไปตีหลาน เอาเอาง่ายง่ายๆไปตีหลานไปตีลูกเลี้ยงเนี่ยแล้วเรายืนดูเคสนี้นะครับ ผัวนี่โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหนึ่งดอกแล้ว
ค่ะ
โดนเรื่องของปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพอีกหนึ่งดอกต่างกรรมต่างวาระนะเมียเอง วงจรปิดไม่เห็นตอนทุบก็จริง แต่เขาแจ้งข้อหา
ค่ะสามข้อหา
สนับสนุนใช่ครับโดนสนับสนุนให้มีการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนี่คือสองข้อหาหลักๆนะและมีข้อหาเรื่องของไม่ช่วยอันนี้แหละน่าสนใจตำรวจแจ้งข้อหาเมียเลยนะไม่ช่วยคนอื่นที่สามารถช่วยได้เป็นความผิดลหุโทษครับ
ค่ะ เพราะว่าจังหวะที่เห็นแจ๊บตีทางมินก็คือนั่งอยู่
นั่งนิ่งเลยอ่ะ
แล้วพอดูจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดอะค่ะพี่หนุ่มตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะบอกว่าคือมิ้นดูนิ่งมาก
ครับ
แจ๊บเนี่ยจังหวะที่รู้ว่าน้องปีใหม่เสียชีวิตแล้วคือหล่นลาน
อืม
ปั๊มหัวใจแล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้แต่ดู
ครับ
มิ้นจะนิ่งกว่าเยอะ
เหมือนเขาชินหรือเปล่า
อืม
คือผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะการทุบตีเด็กนะครับ ร่างกายสรีระของเด็กนั้นรับสภาพแรงปะทะไม่ไหวหรอก
อืม
ถ้าเราไม่อยากเลี้ยงเขาเราก็บอกเขาดีๆ
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ
และเหตุการณ์นี้ค่ะมีกระแสเรื่องของความอาถรรพ์
ครับ
ของวิญญาณเด็กสิบสองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
โรงพักบางเขนเป็นโรงพักที่เก็บของกลางลังน้ำแข็งที่เราเห็นเขาแบกไปเมื่อสักครู่ถูกเอาวางไว้ที่โรงพักบางเขนแล้วปรากฏว่าประชาชนติดต่อสัญจรไปมา
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาเห็นเด็กนั่งอยู่บนโรงน้ำแข็งลังน้ำแข็ง
ค่ะ
โบกมือให้
อืม คนที่เห็นเป็นนักข่าวก็เห็นนะคะรุ่งเช้าก็เลยไปทำบุญให้เลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ตอนที่มิ้น ไปงานศพของน้องปีใหม่ที่อุทัยธานีแล้วกลับมามาให้ปากคำกับตำรวจสน.บางเขนมาช่วงตีหนึ่งอะค่ะ
อืม
คือทางตำรวจบอกว่าพอมิ้นเหยียบขึ้นสน.บางเขนไฟดับทันที รอสักพักยังไม่มีไฟมาตำรวจพิมพ์ลายนิ้วมือทั้งๆที่ยังมืดอยู่อะค่ะ
ไฟกรุงเทพปกติก็ไม่ค่อยตกนะ
ถังน้ำแข็งใบนี้แหละค่ะ
เนี่ยใบเนี้ยนะ
ค่ะ ก็เอามาเก็บไว้ที่สน.บางเขน
ตอนนี้อาจจะย้ายแล้วล่ะ อาจจะย้ายแล้วล่ะ
หลังจากที่มีเหตุ
หลังจากที่มีเหตุ
ค่ะ ก็มีหลายช่วงเวลาตอนที่ไปทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนะคะก็จะมีบางจังหวะที่ทางแม่เนี่ยเปิดประตูเข้าห้องไม่ได้
อืม
ต้องบอกว่าเปิดให้แม่หน่อยนะลูกแม่มาพาลูกกลับบ้าน อันนี้ทางคุณอ้อมูลนิธิวินวินก็ไปด้วย
ทุกคดีที่เป็นการฆาตกรรมและเป็นการอำพรางศพนะครับเมื่อเราเจอว่าศพอยู่ไหนเนี่ยก็จะมีพิธีทางศาสนาพี่หมวยทุกคดีเหมือนกันหมดก็จะเป็นนิมนต์พระมาอัญเชิญดวงวิญญาณ
ค่ะ
ตามความเชื่อนะครับเราเอาลูกเอาหลานเข้ามาเลี้ยงถ้าเรารู้สึกว่าดื้อเลี้ยงไม่ไหวเอาคืนเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าไปทุบอย่าไปตีเขาเป็นความผิดมีกฎหมายคุ้มครองหมดแล้วถ้าเราตีเกินเลยไป
อืม
บางอย่างมันไม่สมควรต้องเสียนะ
ค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาติดตามกระแสต่อไปกระแสต่อไปต้องทำเสียงเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ว้าย
ช่วงหน้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาถึงกระแสนี้กระแสของกุมารทองลูกพี่เปีย
ครับ แล้วไม่เข้าใจทำไมสำนักกุมารทองในประเทศไทยกุมารเนี่ยชอบยืมเงิน
อืม
กุมารบางกุมารนี่ชอบตั้งวงแชร์
ค่ะ
บางร่างนี่ขายรถมือสอง
อ่า
บางร่างนี่ชวนเทรดหุ้น
ค่ะ
รอบนี้กุมารชวนทำอะไรอีกครับ
โอ้ชวนทำเยอะเลยค่ะชวนสร้างพระพุทธรูปแล้วก็มีขอยืมเงินคือทางผู้เสียหายบอกว่าตอนแรกก็ไปรู้จักกับหมอดูคนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ดูแม่นเขาก็ทักทุกอย่างตรงกับชีวิตทีนี้พอดูดูไปอะค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงกุมารทองแล้วก็หลอกให้ทำบุญมีหลอกให้สร้างพระพุทธรูปนะคะทางผู้เสียหายก็โอนเงินไป
อันนี้อันนี้คือภาพถ่ายวันที่เขาไปงานแต่งงานของลูกศิษย์เขาคนหนึ่งเขาใส่ชุดกุมารทองมาเลย
ค่ะ นี่
นี่เห็นไหมนี่เขาก็เลยมาชูอยู่ข้างหน้าสองนิ้วเนี่ยเห็นไหมฮะความน่ารักของเด็กๆร่างเด็กมาแล้ว
อืม กุมารลูกพี่เปีย
มาแล้ว
ค่ะอย่างผู้เสียหายคนหนึ่งเขาบอกว่าตัวเองหลงเชื่อเพราะว่าแม่หมอคนนี้ค่ะทักอะไรก็แม่นไปหมดตรงไปหมดเลย
อืม
มันก็เลยทำให้เขาไว้วางใจอะค่ะพอสักพักหนึ่งแม่หมอชวนสร้างพระพุทธรูปหน้าตักสามสิบนิ้วแสนสามหมื่นบาท
ครับ อ่า
แล้วตัวเองเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็ไปชวนคนอื่นมาทำบุญจนได้ครบอะค่ะแสนสามก็โอนเงินให้แม่หมอไปหลังจากนั้นแม่หมอยืมเงินอีก หมื่นห้าพัน แม่หมอบอกสามวันเดี๋ยวจะคืนแล้วก็เพิ่มให้อีก หกหมื่น ด้วยผ่านมาเป็นปีค่ะพี่โดนจนถึงวันนี้ไม่ได้คืนเลยสักบาท
อืม
เงินสร้างพระพุทธรูปแสนสามก็ยังไม่ได้พระด้วย
วันที่ไปทำพิธีกันเนี่ยทางตัวร่างเนี่ยนะฮะเขาก็พาชาวบ้านเนี่ยมาร่วมทำบุญกันเสร็จแล้วก็มีการร่วมกันถวายปัจจัยในการสร้างพระพุทธรูปโดยปัจจัยทั้งหมดเขาก็บอกเจ้าอาวาสว่าเดี๋ยวทางหนูได้เก็บไปนะคะจะได้เอาไปทำพระพุทธรูปถวายวัดอื่นต่อ
ค่ะ
ส่วนพระพุทธรูปที่เอามาก็ถวายวัดไปเลย
อืม
กลายเป็นว่าวัดป่าเนี่ยไม่ได้ปัจจัยสักบาทนะ
ค่ะ
ส่วนว่าเงินเนี่ยเอาไปถวายวัดอื่นไหมยังตามกันอยู่เพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ออกมาบอก
อืม ตอนที่จัดขบวนแห่ค่ะชาวบ้านแต่งตัวใส่ชุดไทยมีการทำบุญนะคะแต่ว่าเงินไม่ได้ให้ทางวัดเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ผู้เข้าร่วมขบวนแห่แต่งชุดไทยแบบนี้ ยังไม่หมดนะคะผู้เสียหายยังบอกว่าต่อมาค่ะก็ถูกแม่หมอทักบอกว่าเก็บเงินไม่อยู่
ครับ เออ
ต้องเอามาฝากไว้ในบัญชีของกุมารลูกพี่เปีย
เดี๋ยวกุมารเป็นธนาคารด้วย
อ่ากุมารมีบัญชีเขา
กุมารเป็นธนาคารด้วย
เปิดเป็นบัญชีอะค่ะเพื่อกุมารทอง
<laughs> กุมารทอง
ค่ะเธอเองหลงเชื่อนะคะก็โอนให้ห้าร้อยบ้างพันบ้างรวมๆแล้วเนี่ยโอนไปทั้งหมด
อืม
สองหมื่นสี่พัน
เออ
ไปฝากเงินกับกุมารลูกพี่เปีย
ลูกพี่เปีย
ค่ะ
แม่
นี่เธอบอกว่าเวลาที่คุยกับกุมารก็จะได้ยินเป็นเสียงเด็กเสียงเด็กค่ะพี่ลน
มีมีเสียง Happy Birthday ด้วยเหรอ
กุมารบางทีส่งมา Happy Birthday อวยพรวันเกิด
เฮ้ยกุมารเราไฮเทคเว้ย
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับยายเมื่อวานไม่ได้มาเลยเพราะว่าเขาไม่ว่างกันเลย
ยู
Happy birthday to you มีขอตังค์ด้วยมีขอตังค์
ทำไม มีขอตังค์ด้วย
ขอตังค์ขอตังค์พี่เปียกินพิซซ่าหน่อย
บอกยายหน่อยได้หรือเปล่าวันนี้พี่เบียร์ขอค่ารถสักบาทหนึ่งได้ไหมจะเอาให้ลางไปทำธุระให้พี่เบียร์หน่อยเอาบาทเดียวพอครับยายยายมียี่สิบตังค์ไหมขอกินขนมหน่อยสิยายครับวันนี้พี่เบียร์ขอตังค์กินขนมจากยายหน่อยได้หรือเปล่าครับแล้วแต่ยายอยากจะให้พี่เบียร์แต่วันนี้พี่เบียร์อยากขอยายครับยายมีสองบาทหรือเปล่าที่พี่เบียร์ขอมาพี่เบียร์จะไปซื้อเสาให้ล่างครับยายยายวันนี้มีตังค์หรือเปล่าอ่ะขอตังค์หน่อยได้ไหมไม่มีตังค์เลยวันนี้ น่าสงสารมากเลยอ่ะไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์ซื้ออะไรกินเลยอ่ะยืมก็ได้ยืมสิบตังค์ยี่สิบตังค์ก็ได้ เดี๋ยวคืนยืมแป๊บนึงได้ไหมไม่มีตังค์กินขนมเลยน่าสงสารน่ะยายเห็นหรือเปล่า
น่าจะประมาณ
อาจจะเห็นว่าสิบตังค์สองบาทมันไม่เยอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นค่าเงินของกุมาร
ครับ ฮะ
ค่ะ
ค่าเงินกุมาร
ใช่ค่ะสกุลเงินของเขาอะค่ะถ้าเป็นสตางค์จะหมายถึงหลักร้อย
เออ อ๋อ
ยี่สิบตังค์คือสองร้อย
โอ้
ถ้าเป็นบาทคือหลักพันสองบาทคือสองพัน
โอ้ โอ้เห็นเมื่อกี้บอกมีทองด้วย
มีทองด้วย
มีทองด้วย
พอเป็นข่าวปรากฏว่าทางกุมารทองลูกพี่เปียก็ติดต่อผู้เสียหายบอกว่าอย่าเพิ่งไปแจ้งความ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปียเคลียร์ให้
อ่า
รอก่อนรอก่อน
กุมารโกติดคุกเหรอจ๊ะ
อย่ามาออกโหนกระแส
<laughs> อันหนึ่งเชื่อไหมครับพี่หมวยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ร่างเข้าทรงพวกนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าทรงไหนจริงไม่จริงแต่ส่วนใหญ่เก๊
อืม
พอเก๊เสร็จปุ๊บเนี่ยไปทำแบบเนี้ยนะไปเข้าร่างไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้ไม่ให้ไปซื้อของคนนู้นคนนี้มีคนเขาแจ้งความดำเนินคดีมาเยอะแล้วนะ
อืม
เยอะนักต่อนักแล้วนะ
ค่ะ
ดูดวงทักดวงได้ไม่ยืมเงินไม่มีปัญหาแต่ดูดวงทักดวงมาชวนลงทุนมาขอยืมเงินอันนี้อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงได้ ถ้าเข้าข่ายหลอกลวงเนี่ยนะครับจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับเป็นความผิดฐานฉ้อโกง
อืม
ทำไมถึงฉ้อโกงไปบอกว่า
ค่ะ
มีของที่สามารถแก้คุณไสยได้เอาไปแล้วจะค้าขายดีปรากฏเอาไปแล้วยิ่งค้าขายไม่ดีเข้าไปใหญ่อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบกันเคยมีคนดำเนินคดีถึงศาลฎีกามาแล้ว
อืม ค่ะ
ศาลฎีกาก็บอกผิดโดยเฉพาะคนที่มีความทุกข์อย่างเราๆอย่างเงี้ย
อืม
เราไปหาคนร่างทรงหมอดูมีความทุกข์อยู่แล้วมาเจอแบบนี้ทุกข์ซ้ำเข้าไปใหญ่เขาก็เอาตรงนี้นี่แหละครับไปแจ้งความดำเนินคดีกันในข้อหาฉ้อโกงครับเพราะงั้น
ค่ะ อืม
กุมาร กุมารดูไว้นะ ถ้ากุมารทำอะไรไม่ถูกกุมารก็ต้องมาอยู่ในเรือนจำนะจ๊ะ
ค่ะพี่หนุ่มพยายามติดต่อจะพูดคุยกับกุมารทอง
อืม
ติดต่อไม่ได้ค่ะไม่ยอม
เฮ้ย ก่อนโทรจุดธูปยัง
อืม
อ่าต้องจุดธูปก่อนโทรไม่งั้นเดี๋ยวร่างไม่เข้า
อืมแต่ว่าแจ้งความแล้วค่ะอย่างที่พี่ดนบอกนะคะผู้เสียหายทั้งสี่คนค่ะไปแจ้งความที่สภ.ดอนย่านางที่บึงกาฬก็แจ้งความในข้อหาฉ้อโกงค่ะ
ครับ
เอาผิดกับแม่หมอแม่หมออายุสี่สิบเจ็ดปีชื่อว่าลูกแก้วที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงกุมารทอง
อืมกุมารอิ่มแล้วบอกนะเห็นขอกินบ่อยเหลือเกิน
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยกุมารกินพิซซ่าโดนัท
อ่า กุมารนี่ชอบของหวานเนาะ
ค่ะนะก็เป็นกระแสนะคะมาเป็นอุทาหรณ์แต่ก็เข้าใจนะคะเข้าใจผู้เสียหายคือเขาบอกว่าเขาเชื่อสนิทใจเพราะว่าแม่หมอทักอะไรก็ตรงทุกอย่างอะค่ะ
ครับ การทักแล้วตรงก็เพราะเราไปเล่าให้เขาฟังก่อนหรือเปล่า
อ่า
นี่นี่
<laughs> ค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกระแสต่อไปของโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาถึงกระแสนี้ที่พี่ดนบอกว่ามีแง่มุมทางกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการนะคะ
อืม ใช่ แม่ค้าพิมรี่พายกับการจ้างโรงงานน้ำปลาร้าที่เป็นประเด็นดราม่าซึ่งมีเรื่องน่าสนใจหลายอย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะคือแม่ค้าออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะบอกว่าพิมรี่พายค่ะสั่งน้ำปลาร้าสั่งผลิตแล้วไม่จ่ายเงินมูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านบาทซึ่งทางพิมรี่พายก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงนะคะบอกว่าจะเป็นหนี้จะติดหนี้เขาได้ยังไงก็น้ำปลาร้าไม่ได้มาตรฐานไม่ผ่าน
อืม
คิว ซี จะซื้อทำไม
อืม
ให้ดูไลฟ์ของพิมรี่พายค่ะ
ถ้า ไม่มีคุณภาพ พิมพ์ไม่ปล่อยออกสู่ตลาด ถ้าไม่ได้คุณภาพของไม่ดีตามมาตรฐานที่แบรนด์ของเราตั้งเอาไว้ เราไม่ทำคุณพรพแม่ค้าชื่อ ดังในออนไลน์ มีคนมาทวงเงินจริงไหม คำตอบก็คือ พิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขา เขามาเสนอของคุณภาพมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ไม่ผ่าน
นี่คือทางฝั่งพิมรี่พายนะคะขณะที่ทางผู้เสียหายค่ะเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าคุณกบก็บอกว่า
เดือด
เขามีเอกสาร
เขาเดือดหลังจากที่คุณพิมรี่พายออกมาชี้แจงว่าโรงงานผลิตน้ำปลาร้าของเขาเนี่ยผลิตสินค้าออกมาแล้วมันไม่ได้มาตรฐานมันไม่ผ่านเจ้าของโรงงานเดือดเดือดเดือดมากจนต้องมาแจงในโหนกระแสเลย
แล้วเอาใบรับรองมาให้ดูด้วยว่าโรงงานเขาผ่านมาตรฐานระดับสากล
นี่
เป็นโรงงานแรกในไทยที่ได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยแล้วก็ถามกลับอะค่ะบอกว่าที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตรงไหน ลิ้นของพิมรี่พายคนเดียวที่ชิมแล้วบอกว่าไม่ได้มาตรฐานเท่านั้นหรอ
อืม อันหนึ่งถ้าเราจับได้นะพี่หมวยก็คือในเนื้อหาที่คุณพิมรี่พายออกมาชี้แจงเธอบอกว่ามาตรฐานของเธอมาตรฐานของแม่อีพิมพ์นั่นแปลว่ามาตรฐานตัวนี้อาจจะไม่ใช่มาตรฐานที่ คนทั่วไปเข้าใจก็ได้
อืม
คนทั่วไปเข้าใจเขาใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์วัดความเค็ม
ค่ะ
ซื้อมาแพงๆมานั่งดูซิว่าเค็มขนาดไหนปลาเอามาจากที่ทะเลตรงไหนน้ำจืดตรงไหนเอามาทำปลาร้านี่
อืม
ปรากฏมันไม่พอเพราะอันนี้คือมาตรฐานความพึงพอใจของผู้ของปลายทาง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่ามีเงื่อนไขนี้ คุณพิมรี่พายก็ไม่ผิด
อืม
ถ้ามีเงื่อนไขนี้แต่ถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขนี้เป็นแค่การสั่งซื้อของปกติเขามาส่งของตามปกติ
ค่ะ อืม
แล้วไม่ได้โต้เถียงไม่ได้ลงรายละเอียดเอาไว้ไม่ได้อธิบายให้เขาฟังว่าที่ไม่ผ่านเพราะเหตุผลนี้
อืม
อันนี้ก็ต้องจ่ายตังค์เขา
อืม
นี่คือความแตกต่างกันของสองเรื่องนี้
ค่ะซึ่งทางผู้เสียหายอย่างคุณกบเองเนี่ยค่ะก็บอกว่าก็ลงทุนไปสร้างโรงงานเพื่อจะรองรับออเดอร์ของทางพิมรี่พายที่บอกว่าจะสั่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบล้านขวด
เออ คือตอนแรกเนี่ยเขาเป็นโรงงานผลิตน้ำปลาร้าใช่ไหมคือเหตุผลที่ต้องสร้างโรงงานใหม่เพราะว่าโรงงานเก่าคุณพิมพ์เนี่ยเขาขอซื้อ
ค่ะ อืม
ทางทางนี้ไม่ขายเพราะมันมีการส่งออเดอร์เจ้าอื่นอยู่ถ้าขายแต่เจ้าอื่นไม่ได้ของเลยเขาก็เลยต้องไปกู้มาสร้างอีกโรงงานหนึ่งเพื่อทำให้พิมรี่พายโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอพิมรี่พายเขาไม่เอา
โอ้ความเสียหายเกิด
แล้วโรงงานทำไงต่อ
เขาบอกว่าเขาส่งโรงงานเนี่ยให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะว่าตอนนี้ลงเสาไปแล้วตอนนี้จะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนคือรายงานพิมรี่พายทุกอย่าง
ครับ เนี่ยอยากขายเบื่อรอได้รับหรือยังคะคือตอนที่ทางเจ้าของโรงงานเขาส่งว่ามีการทำขั้นตอนในการขึ้นรูปโรงงานมีการลงเสาเอกลงอะไรไปแล้วเนี่ยมียังไงบ้าง ก็ยังคุยกันดีอยู่
ค่ะ
ไม่ได้มีท่าทีว่าจะไม่รับของ
ค่ะแล้วจะสั่งออเดอร์ถึง สี่แสน ขวดต่อวันนะคะ
ต่อวันนะฮะ
ต่อวันแต่พอมาวันนี้ปรากฏว่าทางพิมรี่พายไม่เอาทุกอย่างเลย
ปัญหาอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงที่ว่าในขณะที่มีการก่อสร้างมีเอกสารอยู่หลายชุดที่ทางเจ้าของโรงงานมาคุยในรายการโหนกระแสนะบอกมีเอกสารเยอะแต่เอกสารเขาเขียนไว้บอกว่าถ้าส่งไม่ทันปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาเลยไม่เอา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าการก่อสร้างโรงงานการสัญญาว่าจะส่งน้ำปลาร้าวันละสี่แสนขวดไม่มีเอกสารสัญญา เพราะสัญญาทางโรงงานบอกไม่เป็นธรรมก็เลยไม่เซ็น
ค่ะ
จึงมีแค่ใบ พี โอ ที่เอามาโชว์ว่าสั่งไปหนึ่งล้านขวดกับ
อืม
เจ็ดแสน ขวดของแต่ละเจ้า
ค่ะ
ซึ่งไอ้ใบ พี โอ ตัวนี้ สั่งของไปเขาทำมาหรือเขาเตรียมวัตถุดิบไว้เราเป็นคนสั่งทำไงฮะเราก็ต้องจ่ายเงินอายุความในการฟ้องร้องกรณีที่เป็นการเอาสินค้าส่งไปให้แล้วแล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ยมีแค่สองปีปัญหาคือทางโรงงานเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิ์ทางศาลในสองปีก็เลยทำอะไรได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีหลายฝ่ายพยายามจะช่วยกันว่าเอ๊ะมันเป็นการผิดสัญญาซื้อขายหรือเปล่าเพราะถ้าผิดสัญญาซื้อขายอายุความจะเป็นสิบปีไม่ใช่สองปีแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการ
ค่ะ ค่ะถามแบบชาวบ้านนะคะพี่ดนคือมีใบ
อืม
พี โอ สั่งของไปแต่ทางพิมรี่พายก็บอกว่าพอของมาส่งมันไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
แบบนี้เราไม่เอาได้ไหมคะ
ใบ พี โอ เขียนไว้ไหมว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานของคุณพิมรี่พายแล้วคุณพิมรี่พายมีสิทธิ์ปฏิเสธ ถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็ต้องใช้มาตรฐานทั่วไป
ก็คือต้องจ่ายเพราะว่า
มีอย. ไหมอ่ามีอย.ไหมมีเครื่องหมายรับรองที่ตกลงกันไว้ไหมมีครบรสชาติได้ไหมก็ คิว ซี บอกได้
อืม
มันก็ต้องรับของสิถ้าเอาดีกว่านั้นนะครับซื้อขายทุกครั้งเก็บเงินมัดจำเขามาด้วย
ค่ะ แล้วพวกหลักฐานทางแชทไลน์ต่างๆแม้ว่าจะไม่ได้เซ็นสัญญาเอามาใช้ได้ไหมคะ
ใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องได้เรียกว่าเป็นเอกสารหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งกฎหมายให้รับฟังได้ในชั้นศาล
อืม
ถ้าลองมีเขียนมาว่าสั่งล้านขวดนะเราต่อไปได้ค่ะแล้วเราเตรียมของไว้แชทตัวนี้ฟ้องศาลได้นะครับ
ต้องระบุในสัญญาให้ชัด
ต้องเขียนเลยใบรับออเดอร์เปิดออเดอร์ยังไงบ้างสั่งเท่าไหร่วางมัดจำไว้ด้วยจะได้เป็นสัญญา
อืม ถ้าเขาบอกว่าสัญญาเดี๋ยวเซ็นที่หลังผลิตไปเลยผลิตไปเลยเดี๋ยวค่อยเซ็นไม่มีปัญหาแล้วสุดท้ายไม่ได้เซ็นสัญญา
ดูเคสเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่าจบยังไงอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราก็ต้องมีภูมิ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้าค่ะประจำอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะกับกระแสดังๆพร้อมทั้งแง่มุมในด้านกฎหมายจากทนายรณรงค์วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ